บ้านที่แคบที่สุดในอิตาลีแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นจากความแค้น คาซาดูคาริวู หรือบ้านแห่งความแค้น ตั้งอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆ ชื่อเปตาเรียซอตตานา ที่มีประชากรเพียง 2,000 คน บ้านหลังนี้มีลักษณะแปลกมาก ชั้นล่างดูปกติ แต่ชั้นบนบางแค่ 1 เมตรเท่านั้น แคบจนคนสองคนเดินสวนกันแทบไม่ได้ ย้อนกลับไปในช่วงทศวรรษ 1950 เรื่องราวเริ่มจากเพื่อนบ้านสองคนทะเลาะกันอย่างรุนแรง เจ้าของบ้านหลังนี้จึงคิดแผนการแก้แค้นสุดโหด ด้วยการสร้างชั้นสองขึ้นมา เพื่อบดบังวิวสวยๆ จากหน้าต่างชั้นสองของเพื่อนบ้านที่เขาเกลียด การต่อเติมบ้านต้องได้รับความยินยอมจากเพื่อนบ้านที่อยู่ติดกัน แต่ชายคนนี้ฉลาดพอที่จะสร้างชั้นสองให้บางที่สุด และเว้นระยะห่างจากบ้านข้างๆ มากพอที่จะไม่ต้องขออนุญาตตามกฎหมาย แต่ก็ยังสามารถบดบังวิวได้ ที่น่าทึ่งคือชั้นสองนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อการแก้แค้นล้วนๆ ไม่ได้มีเอาไว้สำหรับอาศัยเลย ถึงจะมีหน้าต่างและระเบียง แต่ข้างในกลับว่างเปล่าไม่มีอะไรเลยแม้แต่น้อย ปัจจุบันบ้านแห่งความแค้นนี้กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมของซิซิลี ที่นักท่องเที่ยวต้องมาเยี่ยมชมและถ่ายรูปกันอย่างไม่ขาดสาย เป็นอนุสรณ์แห่งความเกลียดแค้นที่กลายเป็นแลนด์มาร์คไปซะแล้ว